กลับมากันอีกครั้งนะคะกับคลิปรีวิวของเล่นสีฟ้านั่นเองครั้งก่อนที่เราเคยรีวิวเราเคยรีวิวสีชมพูไปแล้วเนาะครั้งนี้เราจะกลับมารีวิวของเล่นที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดของเรานั่นเองนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยมีน้อยมากๆเลยสีฟ้าลองมาดูสิอ่ามีน้องหมานั่นเองนะคะน้องหมาก็คือจะเป็นน้องหมาที่เป็นน้องหมาโพนี่นั่นเองนะคะนี่น้องจะมีเขานะคะมีปีกบินเหมือนนางฟ้านี่แล้วก็มีหางนะคะอ่าเรามาเปิดน้องดูกัน นี่ น้องก็จะเสียงน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะนี่จะเดิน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 ถอยถอยเห็นป่ะเดินเดินถอยถอย เห็นไหมเห็นไหมเดินเดินถอยถอย ตรงเขาจะมีอันนี้ด้วยนะแล้วก็หางกับปีกนี่คือจะสวิงตลอดเวลานะเห็นเปล่า ตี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  เห็นไหมอ่า น่ารักมากๆนะแล้วต่อมานะคะเป็นช้างน้อยของเรานั่นเองนี่ช้างน้อยตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นสีฟ้าเห็นปะ นี่นะจะเป็นช้างที่เราต้องใส่ถ่านตึ๊บ อ๋อเป็นถ่าน สอง เอ ทั้งหมดสามก้อนนั่นเองนะคะเห็นไหมถ่าน สอง เอ สามก้อนนะคะ โอ้โหน้องนี่ก็ตามเหลือเกิน อ่ะไหนลองให้ช้างน้อยลองเดินดูนะคะ ตึ๊บเปิดสวิตช์ตรงนี้เลยนี่ ช้างน้อยของเราก็จะเดิน เดินรอบๆนี้ได้เลยนะอ้าวน้องติดแล้ว นี่ นี่นะน้องน้องกำลังเดินให้ดู นี่อาจจะมีติดขัดกันเล็กน้อยนะคะ อ่าต่อมาเป็นแรด เป็นเพื่อนใหม่ของเราเองอ้าวช้างน้อยติดแล้วช้างน้อยติดโอ้โห ช้างน้อยอ่ะลองเดินดู ต่อมาเป็นแรดนั่นเองนะคะนี่ดู แรดนะคะเป็นถ่าน สอง เอ สามก้อนเหมือนกันนะคะเท่าที่ดูอ่าใช่ สอง เอ สามก้อนเหมือนกัน ขยับนิดหน่อยขยับถ่านนิดหน่อยถ่านหลุด อ่าเปิดสวิตช์ นี่ มีเพลงด้วยนะมีเพลงด้วยนะแล้วดูเสียง อือหืออ่าเดิน ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น ไดโนเสาร์นั่นเองนะคะไดโนเสาร์แต่อันนี้เดินไม่ได้อันนี้เดินไม่ได้อันนี้เอามาสั่งซื้อมาเพื่อประกอบโอ้ยอย่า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 ทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน อ่า นี่แล้วก็มีพี่วัวกับพี่ควายมายืนมองดูนั่นเองนะคะมายืนมองดูเด็กๆยังไงคลิปนี้เราลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ